Honda Civic FD รถสวยสปอร์ตรุ่นนางฟ้า ราคาโคตรถูก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไป สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะครับฟิลมาพร้อมกับรถสวยสภาพน่าใช้ และที่สำคัญนะครับราคาถูกแถมยังเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในท้องตลาดอีกหนึ่งรุ่นนะครับต้องเท้าความกลับไปว่า คันนี้นะครับจะเป็นรถที่แบบว่ายังคงได้รับความนิยมในท้องตลาดณปัจจุบันอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อตอนเปิดตัวเมื่อปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันสิบสอง ซึ่งต้องต้องบอกว่าเป็นที่ได้รับความนิยมในท้องตลาดเมืองไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ฟิลอยู่กับเขาแล้วกับ Honda Civic เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด คันนี้ ซึ่งยังคงเป็นรถที่น่าใช้ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะครับฟิลต้องแจ้งราคาตั้งแต่ต้นคลิปกันก่อนเลย ที่บอกว่าราคาถูกๆ ราคาน่าใช้น่าเป็นเจ้าของเนี่ยราคาเท่าไหร่กัน วันนี้นะครับผมคันนี้ฟิลบอกเลยว่าฟิลจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษจากราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ฟิลให้ราคาพิเศษเพียงแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องต่อฟิลอีกแล้วนะครับ เพราะว่าฟิลลดแบบสุดไม่ต้องเผื่อต่อเลย คือลดให้พิเศษแล้วนะครับผม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จากราคา สองเก้าเก้า ถือว่าลดไปอีก เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะฮะมาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด กำลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมในส่วนของตัวเจ้า Honda Civic โฉมนี้โฉม เอฟ ดี หรือว่าโฉมนางฟ้าที่เราเรียกๆกันเนี่ยนะฮะมีสองเครื่องขนาดเครื่องยนต์มีทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็มี สองพัน นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ สองพัน เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครหารถที่แบบว่าน่าใช้แล้วก็ประหยัดนะครับฟิลมองว่าแค่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด คันนี้ก็ตอบโจทย์แล้วล่ะนะครับผมมาดูกันนะว่าคันนี้น่าใช้น่าเป็นเจ้าของแค่ไหนสำหรับด้านหน้าของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้มาพร้อมกับ กระจังหน้าที่สวยมากนะฮะแล้วก็คันนี้ฟิลเก็บรายละเอียดเก็บงานเก็บสีด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกคือพร้อมใช้เลยทีเดียวสำหรับไฟนะครับคุณผู้ชมครับตัวไฟเองมาพร้อมกับไฟไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกกระจังหน้ามาพร้อมกับสีโครเมียมนะฮะซึ่งบอกเลยว่าคันนี้นะครับรอยสะเก็ดหินแทบไม่มีเลยเพราะว่าฟิลเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้เลยนะครับตาไฟยังคงใสกิ๊กทีนี้มาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กของ Honda ล้อขนาด สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับเป็นขอบ สิบหก นั่นเองสำหรับคันนี้ส่วนคันนี้นะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่แก้มข้างของตัวรถแล้วก็ มือเปิดประตูนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วก็ยังมีแถบสีเงินนะครับสีโครเมียมนี่แหละนะครับผมเป็นแถบลูกเล่นในด้านข้างของตัวรถนะครับเพิ่มความสปอร์ตความหรูหราให้กับ ตัวรถมากยิ่งขึ้นคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด มีโลโก้นะครับคำว่า Civic อยู่ด้านข้าง มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สองตัวสองจุดนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่และในส่วนของไฟท้ายเองนะครับจะเป็นทรงกลมที่เขาเรียกว่าเป็นทรงโดนัทสำหรับโฉมนี้นะนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีคำว่าโลโก้ iVTEC หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวเปิดห้องเก็บสัมภาระให้ดูครับคุณผู้ชมอ่าสำหรับคันนี้นะฮะ น่าใช้นะครับคุณผู้ชมครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่นะครับคันนี้ต้องบอกว่ารถสวยสภาพดีมากไม่เคยติดแก๊สเลยครับคุณผู้ชมนะเพราะปกติแล้วถ้ารถรุ่นนี้กลุ่มนี้เนี่ยจะติดแก๊สซะส่วนใหญ่แต่คันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับมาพร้อมกับยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงยังคงอยู่ครบสำหรับคันนี้นะนะครับก็สามารถใส่ของวางสัมภาระต่างๆได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ราคาสองสองเก้าก็คือ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าคุ้มและก็ประหยัดจริงๆนะครับทีนี้มาดูในส่วนของด้านในของตัวรถนะครับห้องโดยสารด้านในของตัวรถ คุณผู้ชมดูที่เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับทั้ง คันเลยนะครับซึ่งบอกว่าเป็นรถนะครับผมราคาหรูหราเมื่อสมัยก่อนแต่ตอนนี้นะครับผมราคาเท่า Eco Car นะครับได้ Honda Civic คันนี้ไปใช้ถือว่าคุ้มนะครับตัวเบาะเองนะครับเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีถ้าใช้งานหนักหรือว่าใช้งานโทรมเนี่ยเบาะเนี่ยจะเยินมากนะ แต่คันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นคันนี้ถือว่าดูแลมาดีนะครับผมด้านตรงกลางก็จะมีที่เท้าแขนแล้วก็จุดวางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับผมสำหรับด้านหลังห้องโดยสารนะนะครับเพดานเพดานก็ถือว่า ยังคงดูดีครับสะอาดสะอ้านนะครับ เพราะว่าถ้าแบบว่าอยู่ในครอบครัวที่มีเด็กๆหนูๆ <laughs> ก็จะเลอะเปื้อนหน่อยแต่คันนี้นะครับผมพร้อมใช้มากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจซื้อเงินสดคันนี้ไม่มีแวตครับคุณผู้ชมครับมาได้เลยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานี ทีนี้มาดูในส่วนของภายในของตัวรถนะภายในก็ถือว่ากว้างขวางทัศนวิสัยที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ คันนี้คุณผู้ชมครับมาดูที่คันนี้ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับผม คันนี้มี Airbag คู่หน้ามาพร้อมนะครับผมฝั่งนี้แล้วก็ที่พวงมาลัยนะ แล้วก็ ในส่วนของเลขไมล์ต่างๆ จอจะเป็นจอดิจิตอลแล้วนะครับผมนะสำหรับคันนี้คันนี้นะครับไมล์ สองแสนสามหมื่น นะครับ สองแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรณปัจจุบันนะแอร์ฉ่ำมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับผม ทีนี้ในส่วนของด้านข้างของตัวรถด้านบนก็จะเป็นจอแสดงความเร็วนะครับผมด้านบนนะครับก็จะเป็นจอแบบดิจิตอลและในส่วนของด้านข้างครับคุณผู้ชมครับก็จะมีในส่วนของอ่าเป็นช่องหูช้างที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะที่จะทำให้แบบว่าดูไม่ทึบเกินไป แล้วก็แบบว่าดูทัศนวิสัยของเราไม่ได้แย่ เพราะบางทีมันก็อาจจะเป็นจุดอับจุดอะไรเงี้ยพอมันรู้สึกถ้ามันไม่มีช่องนี้มันจะรู้สึกแบบว่าดูแน่นๆไป แต่ทีนี้มีช่องตรงเนี้ยเหมือนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกแบบดูโล่งมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะทีนี้ในส่วนของตรงนี้เองโอเคแล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของอ่า ระบบความบันเทิงกันครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นะครับสามารถใส่ ซี ดี ได้ถึง หก แผ่นนะครับผมด้านถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Air แบบดิจิตอลนะครับจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับผม อยากฟังเพลงขึ้นไหนก็โอ้เครื่องเสียงดีมากๆเลยนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นในส่วนของเกียร์อัตโนมัตินะครับผมนี่เกียร์อัตโนมัตินะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ถัดมาก็จะเป็นเบรกมือนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดตำแหน่งนะครับผมเอ่อ power outlet นะครับผมตรงนี้นะนะครับผม โอเคแล้วก็นะครับมีสามารถใส่ช่องเอ่อเก็บของพวกเหรียญพวกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยใส่แว่นใส่อะไรได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็สามารถใส่ของได้หรือว่าวางแก้วได้นะครับผมตัวนี้ก็กดปุ่มมาปุ๊บนะครับก็เออหรือว่าถ้าเราจะปิดก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับผมก็เพิ่มความสะดวกสบาย ส่วนตรงนี้ที่เท้าแขนนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับผมแต่ขออนุญาตทดสอบให้ดู นี่ก็สามารถเลื่อนได้นะครับผมเท้าแขนได้ก็เวลาขับไปก็จะได้ไม่เมื่อย ทัศนวิสัยผมชอบในส่วนของ Honda Civic นะครับผมทัศนวิสัยเขาค่อนข้างที่ ทัศนวิสัยเขาค่อนที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่ามองได้ไกลนะครับคือตรงด้านเพดานข้างบนเนี่ยมันไม่แบบว่าบังสายตาบางบางรุ่นอะไรเงี้ยหรือว่าบางยี่ห้อมันจะบังโอ้โหผมต้องส่องคือแบบมันแคบมันรู้สึกอึดอัดนะครับแต่ว่าคันนี้ให้ความรู้สึกสบายในการขับขี่นะฮะในส่วนของตัวเบาะเองผมชอบเป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชมเบาะหนังเขายังคงสภาพดูดีมากๆเลยนะครับเดิมๆมาพร้อมกับตัวรถแหละตัวเบาะหนังเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูแลแล้วก็รักษาดีนะครับใครที่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนในส่วนของนะครับผมตัวนี้เขาเอ่อเข้ารับบริการในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดเมื่อถึงระยะนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่ถึงระยะนะครับเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปนะครับเมื่อ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน โลแต่ตอนนี้เพิ่ง สองแสนสามหมื่นสองพัน โลนะครับเหลืออีกยาวๆเลยนะครับเข้ารับบริการที่อู่สอนายช่างซึ่งต้องบอกว่าอู่สอนายช่างเนี่ยเป็นเจ้าของเดิมของรถคันนี้นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ การดูแลรถในกลุ่มของ Honda เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์แล้วก็ฝีมือ อันดับต้นๆในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีและเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ ดูแลรถ Honda เป็นอย่างดีอยู่แล้วฉะนั้นแล้วนะครับอุปกรณ์อะไรทุกอย่างที่เขาดูแลรถคันนี้ก็คือพร้อมใช้งานเจ้าของเดิมดูแลมาดีเจ้าของท่านใหม่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะทีนี้ฟิวจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่อง มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมคันนี้เดิมๆแบบไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะฮะสภาพเดิมสวยไม่เคยติดแก๊ส นี่มาดูกันนะครับผมคันนี้มีการเก็บสีฝากระโปรงหน้ามาเบื้องต้นนะครับผมก็มีการถอด น็อตถอดอะไรไปเก็บสีฝากระโปรงมานะครับแต่ต้องบอกว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาแต่ฟิลบอกว่าเคยแกะฝากระโปรงไหมเคยแกะต้องชัดเจนกับลูกค้าอยู่แล้วแต่ไม่เคยชนหนักมานะครับคุณผู้ชมครับต้องย้ำอีกทีว่าไม่เคยชนหนักมานะฮะคันนี้อาจจะเก็บสีเคลมประกันอะไรธรรมดาทั่วไปนี่แหละทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องนี่นะครับผม สภาพยังคงน่าใช้นะครับรถสวยเดิมถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะครับผมสมัยก่อนน้ำมันมันแพง <laughs> ชอบจะติดแก๊สกันแต่คันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีเลยแหละนะครับเครื่องยนต์อะไรไม่มีปัญหาเอาไปใช้งานได้เลยเพราะ น่าใช้แล้วก็ที่สำคัญราคาโคตรถูกเลยนะครับผมราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพวกเม็ดอาร์คต่างๆก็ยังคงอยู่ครบนะฮะคุณผู้ชมครับนะเม็ดองเม็ดอาร์คทุกจุดเลยนะครับผมมาดูกันได้คันจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการคันนี้ไปขายต่อก็ถือว่าขายได้กำไรนะครับผมสำหรับพ่อค้ารถตัดนะฟิลขายในราคาเงินสด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะขายราคานี้เลยไม่ต้องต่อฟิวเลยนะ เพราะว่าฟิวลดราคาจาก สองเก้าเก้า เหลือ สองสองเก้า แบบคือจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วก็เทกระจาดเลย เอาเป็นว่ามอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านต้อนรับลมหนาวที่จะมาถึงนี่เองนะฮะ คันนี้ Honda Civic เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด สภาพสวย น่าใช้ แล้วก็ยังคงดูดี ใครที่สนใจนะครับผมคันนี้นะ รีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลย ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะ add ไลน์มาเพื่อขอดูรูปภาพที่ฟิลถ่ายภาพนิ่งไว้ ทุกจุดทุกมุมคือฟิลถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะโทรเข้ามาหรือว่า add ไลน์เข้ามาฟิลส่งให้อย่างแน่นอนนะครับ ใครสนใจรีบโทรหาผมนะฮะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆฟิลก็สามารถจัดส่งให้ได้ถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าคันนี้กรณีซื้อเงินสดฟิลขอขายในกรณีเงินสดไม่เก็บ แวต นะครับ ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ราคานี้จบเลยนะครับผม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนลูกค้าอยู่ไกลๆ เรื่องการจัดส่งเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับ หรือว่าใครที่อยู่อุบลหรือว่าพ่อค้าขายรถตัดอยากจะซื้อไปขายต่อได้เลยมีกำไรอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้รีบโทรหาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ วันนี้ลาไปแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วิธีลงทะเบียน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code และกดเพิ่มเพื่อน สอง กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ สาม ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ สี่ ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง ห้า เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่นและกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ